อ่ะพูดถึงเรื่องราวของงานกุ๊กไก่ต่อดีกว่านะ
ใช่นี่ก็เข้าใจ
หลังจากที่
ค่ะ
interior ทำไปแล้ว พูดถึงแบรนด์เสื้อผ้าแล้ววันนี้มีได้ข่าวมีเสื้อผ้าอย่างถุงซานตาคลอสตอนแรก
มา <chuckles>
จริงๆไม่ใช่ถุงดำใช่ไหมคะไม่ใช่ถุงขยะเหรอ
อืม อ่าฮะไม่ใช่
เป็นถุงอะไรอะ
เป็นถุงซันตี้ของ
ถุง
ถูก <chuckles>
กุ๊กไก่เขาเอง
เซนเตอรีน่าอย่างเงี้ย
อ่าอะไรอย่างงี้
จะดูไม่ออกว่าเอาอะไรมาอย่างงี้โอเค
ไม่ เดี๋ยวเราก็ให้เปิดเราต้องให้เปิด
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถามคำถามที่แบบสำคัญมากๆก่อน
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นพี่กุ๊กไก่อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือ
อ่าฮะ
แฟนคลับเดี๋ยวนี้ก็ชอบศิลปินที่อายุน้อยลงและอย่างของเรายังมีแฟนคลับตามอยู่ไหมหลังจากออกมาจาก
อือหือ
มี
บ้าน AF
คำว่าแฟนคลับ
หรือว่าไปตามเด็ก 15 ปี
<chuckles>
<laughs> ไม่ยัง
คือ
อือหือ
มีอยู่อ่ะ
ต้องถามก่อนว่าคำว่าแฟนคลับของ GJ เนี่ยคือ คิดว่ายังไงคือ
อืม
คนที่เคยตามผลงาน
คนที่มา
อ่
เรา
ยกป้ายเรา
าครับ
อาจจะไม่ต้องยกป้ายแต่อาจจะบอ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
กว่าส่ง message มา
คนที่ชื่นชอบชื่นชมและยังคงติดต่อแล้วก็อยากจะเรียกรู้เรื่องราวของเราเสมออะไรเงี้
อะไรอ๋อ ติดตามผลงานเนาะ
ก็ถ้าเป็นอย่างที่
ยครับอือฮึ
VJ เนบอกก็คือยังมีอยู่แล้วก็
ค่ะ
คือเขาจะแฟนคลับกุ๊กไก่คือตั้งแต่เริ่มแรกออกจากบ้านเลยเขาจะไม่ใช่สไตล์แบบว่ามากรี๊ดมาตามเราทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า พอระยะเวลาตั้งแต่เริ่มออกจากบ้านจนถึงวันนี้เนี่ย5ปีเนี่ยก็เรารู้เลยว่าคนเหล่านี้คือเขาก็เหมือนมีอยู่แต่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่จะมาตามแบบงานสำคัญเช่นแบบว่ารับปริญญาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีใจว่าเฮ้ยแฟนคลับที่เราคุยกันสนิทกันจริงๆแบบว่ามีติดต่อ connect กันอยู่แค่10กว่าคนแต่ว่าตอนรับปริญญาอะไรก็คือบางคนก็ไม่รู้แบบว่า
อืม
มาจากไหนหรืออะไรเขาก็เหมือนกับอ๋อนี่เขาแอบติดตามเราอยู่แล้วเออก็
อะฮะ
เออเรารู้สึกว่าเออก็ดีนะแล้วก็อย่างตอนที่เราขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคือกุ๊กไก่จะเป็นคนที่แบบว่า
อืม
คือไม่ได้เราไม่ได้ทำปกติต้องเกริ่นก่อนเหลือเวลาเยอะไหมคะ
อือฮึ เอายังเหลือเยอะอยู่เยอะม
เยอะค่ะเยอะมาก
<chuckles>
ากนะครับ
ต้องเล่าให้ฟังแบบเหมือนคุยเล่นๆก่อน
อะฮะได้เลย
ค่ะ
ว่าการขายเสื้อผ้าใน Facebook นี่คือบางทีการทำการตลาดของเขาจะแบบว่าเข้าไปแบบว่าเพื่อนคนนี้แบบเธอมาไลค์ให้ฉันหน่อยสิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เรา
อืมๆ
อืม
รู้สึกว่าเราอยากได้
ใช่ๆ
ลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเริ่มจากวงของคนที่ไก่รู้จักก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าก็จะได้คนเหล่านี้ที่แบบว่าเหมือนแบบ
ก็แฟนๆคอยช่วย
รู้จัก
อือฮึ
เนาะ
คือใช่แต่เขาก็ไม่ใช่แฟนคลับที่มาติดต่อเราตลอดแต่มาติดตามผลงานเราอยู่พอเราเห็นเขาเห็นอย่างนี้ก็จะแนะนำให้คนนู้นคนนี้ทีแล้วก็รู้สึกว่าเออการขายในอินเทอร์เน็ตอะต้องใช้ความเขาเรียกความ
อืม Social Network อะ
อือ
ใช่แล้วก็
เนาะ
ฮึ
ใช้ความเชื่อใจเชื่อแบบเครดิตของคนนั้นอะไรก็รู้สึกว่าการแนะนำต่อทำให้รู้สึกว่าเออเราได้แรงส่งได้จากคนเหล่าเนี้ยที่เออมาจากไหนก็ไม่รู้แต่เขาก็แบบว่าถึงเวลาก็มาแบบสนับสนุนก็รู้สึก
ค่ะ ได้เครดิตเนาะ ก็คือถ้าขาดคนพวกนี้ก็คงจะไม่
อืม
ก็ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเยอะเลยค่ะ
เหมือนวันนี้เนาะ
อือฮึจริงๆ
อืมเป็นกำลัง
ใช่
การขายของในอินเทอร์เน็ตก็ต้องใช้ความเชื่อใจสูงเหมือนกันเนาะเ
ใจ
ใช
พราะว่าคนซื้อเองก็ต้องคิดในใจเอ๊ะเราจะได้ของจริงไหม
จริ่งๆจะหลอกไหมอ
ใช่
เออ
ะ
คน
ๆ
เออ
ขายเองเอาคนซื้อมันจะจ่ายตังค์เราไหม
ๆอืม
อย่างเก่งเคย
ใช่
อืม
ซื้อของในเน็ตซื้อตกลงกันอย่างหนึ่งพอเสร็จแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อะฮะ อือฮึ อ
เสียควา
ืม
อืม
มรู้สึกมากเพราะเราจ่ายเงินไปแล้วแล้วเขาก็บอกเราว่าไม่เป็นไรคืนเงินให้ก็ได้แต่เงินไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้คืนเลยไงคะ
อะฮะๆ อือฮึ อือฮึ
ความรู้สึกฉันอะคืนได้ไหมล่ะ
ใช่
อื
อย่างเงี้ยเออแต่ถ้า
มๆ
อืม
มีเครดิตมีความเชื่อใจอย่างของพี่กุ๊กไก่อะไม่มีปัญหาแน่นอนอันนี้รับประกันเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูกันด้วยแต่ว่าก่อนอื่นแหมเป็น
อะฮะ อือฮึ
AF เป็นนักร้องอยากให้ร้องเพลงให้ฟังมีเพลง
อือฮึ
โอ้โฮ
โปรดเพลงอะไรหรือเปล่าที่แบบว่า
อืม
เพลงในดวงใจอะ
ไม่แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้ฟังกุ๊กไก่ร้องเพลงนานแล้วน
ร้างรามานาน
อา
ะ
มากเลย
เออ
อืม
ฮุกก็ได้ฮุกอะชอบเพลงของใครคะ
<chuckles>
อะฮะๆ
เพลงที่แบบอุ๊ยต้องฟังอะชอบตลอด
อืม
ก็โอ๊ยถ้าตอนนี้อะนึกไม่ออก
อือหือ
<chuckles> ที่จะร้องมาให้
เพลง
อือหือ
ร้อง
ของพี่ AF ก็ได้รุ่นพี่รุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มีมามีมามีบ้างมา
อืม เออก็ <chuckles>
<chuckles>
คัดก่อนเลยว่า
ไม่ได้เราเป็นรายการสดเราจะคัดจะเขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ รายการรายการรักสดเออนะครับ
เห็น
AF
อืม
ไหมแต่
รุ่นพี่เหรอ
เมื่อกี้คุยอะ
อ่าฮะ
พี่กุ๊กไก่อาจจะแบบตื่นเต้นไงแต่เมื่อกี้คุยกับพี่กุ๊กไก่ข้างหลังม่านเลยแหละ
อือหือ
ไม่ได้ตั้ง
พี่กุ๊กไก่
อ่าฮะ
ตัวเลยว่าจะให้ร้องเพลง
บอกว่า พี่กุ๊กไก่บอกว่าชอบเพลงวิพัชชา
อือหือ
อืม
เราก็เลยบอกว่าอยากฟังนิด
อ๋อ
นิด
นึง
งั้น
นึง sample
นิดนึง
งั้นเกริ่นให้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดไปฟังจริงๆของต้นฉบับจริงๆดีกว่า
อ่ะ
ได้
แต่ว่าอะ
แต่ว่าให้พี่กุ๊กไก่ร้องนิดนึงนิดนึงนิด
เลย
อะ
นึง
อ่าฮะอ่าฮะ
เกริ่นนิดนึงก่อนว่าเพลงนี้เพลงเรื่องเดียวของพัชชาเนี่ยคือจะเป็นเพลงที่อยู่ใน
อ่ะเกริ่นนะคะ ค่ะ
AirPods กุ๊กไก่ตลอดเลยเพลงเดียว
ค่ะ
อืม
แทบจะเพลงเดียวของ AF เลยมั้งคะเพราะว่า
อือหือ
เพลงนี้ปกติเราจะเห็นพัชชาร้องแบบว่าโอ้แบบโอ้มีพลังอะไร
เออ
อ๋ออือ
อย่างนี้ตลอดแต่ว่า
เออ
หือ
เพลงนี้คือจะเป็นอีกด้านหนึ่งของพัชชาที่เขาร้องแบบหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า funky หรือเปล่าแต่เป็นเพลงที่มีจังหวะมีโยกๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยพัดเขาก็ร้องดีนะแต่ว่าเพลงนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยคนจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือหือ
อืม
อ่ะดังนั้น
อ่ะเกริ่นเกริ่น
เรามาฟังเวอร์ชันนี้จากกุ๊กไก่ AF2 กันณบัดนี้คร
เรื่องเดี
ค่ะ
ับ
ยว
คงจะไม่มีเรื่องอะไรที่มั่นใจเท่าเรื่องรักเธอ คงไม่มีเรื่องใดแน่นอนกว่านั้น พอแล้วค่ะ
อืม
โอ้ยขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่กุ๊กไก่ AF2 ของเราห่น่อย
เอาไว้ด้วยนี เรื่องเดียว
ไปฟัง
นี่ขนาดไม่ได้
ปกติ
พัชชาร้องดีกว่า
เตรียมไง
ฮะ
เมื่อกี้ขนาดไม่ได้เตรียมมาพูดมายังงงๆนะยังได้นะ
อ่าฮะ บอกแล้วรายการของเรารายการสดนะครับนี่
สดจริงๆไม่ได้เตรียมกันเลย
ถูก
นักแสดงมางงฮะอะไรแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
เออ ช่วยเต็มนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> อ่าฮะจะบอกว่าปกติเนี่ยอย่างที่บอกว่าพัชชาเองมักจะพ่นไฟอยู่เสมอเลย
ไม่อะสดจริงๆนะคะอ่ะล่ะ
ใช่
ไม่ก็ต้องใช้เสียงมีพลังอย่างเงี้ย
ร้องเพลงเมื่อไหร่พ่นไฟตลอดเลยอย่างงี้เออเสียงส่งเสียงคำรามอะไรอย่างงี้
เอาวันนี้มาฟังอีกด้านหนึ่งของพี่พัชชากันบ้างดีกว่าค่ะกับ MV นี้เรื่องเดียวจากพี่พัชชาค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
โอ้โ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะนี่อัลบั้มแรกนะ
ห
อือหือ
คะยังแบบว่า
สุดยอด
หุ่นเพรียวยังสวยเหมือนเดิม
น
อ่าฮะ
ถ้าเทียบกับตอนนี้ก็พัฒนา
ะ สวยขึ้นสวยขึ้น
ใช่
อืม
สวยวันสวยคืนเหมือนพวกเรา
จะบอกว่าเมื่อวานนี้ <chuckles> เพิ่งไปเจอพัชชามาเออไปเดินเลือกเซ็นทรัลชิดลม
อ่ะเป็นยังไง อ๋อเหรอ
ไปเดินเลือกแว่นใหญ่เลยกับคุณแม่เธอน่ะ <chuckles> เออนี่ก็บอกงาน
เออเขาจะชอบไปไหนกับแม่เขา
ชอบค่ะชอบ
เออ
ตลอด
เดิน
ใช่เขา
อืม
มา
เป็นตัวติดกันคุณแม่กับ
ใช่
น่า
พัชช
น่ารักมา
รักนะคู่แม่
า
กคู่นี้
ลูกเออเนาะเนาะเนาะอ่ะแต่ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องพักก่อนแป๊บนึงเพราะว่าพี่กุ๊กไก่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ช่วงหน้าเนี่ยห้ามพลาดยังอยู่กับพี่กุ๊กไก่และช่วง
อืมใช่ครับผมนะฮะ อือหือ สตอปาร์ตี้นั่นเองครับและอยู่กับนี่เลย
พี่กุ๊กไก่และพวกเราสองคนนะคะจีเจเนและจีเจเก่งด้วยค่ะ
ครับผม